โอ้บ่ต้องเปิดเพลงก็ได้ดอก
เป็นย่านลิขสิทธิ์บ่
มันถึกแล้วล่ะ เจ้านายครับผม นี่เจ้านาย ในดวงใจผมนะครับป๋าตุ้มนะครับ เอามาเลย เปิดแข่งกันตัว
เอาสองอันแล้วว่ามันจังหนังไง
นะครับป๋าตุ้มนะครับพลตำรวจตรีชาญชัย ว่าที่พลตำรวจโท
เกษียณแล้วครับ
ร้อยเป็นแฟนคลับอุ๋งอิงนะครับ ร้อยเป็นแฟนคลับอุ๋งอิงตอนไหนไม่รู้นะครับ
ติดตามเฉยๆยังไม่ถึงขนาดไปอะไรมาก
ยังไม่เท่าผมนะครับ
ติดตาม
อันนี้คือทีมงานเราลงแปลงนะครับสำรวจแปลงแล้วก็จะมาถ่ายทอด
เกษตรคุณนายซื้อพ่อเลย
จาก
กี่ไร่นี่
เจ้าของแปลงนะ
โอ้ยตอนนั้นมันก็บ่แพงแล้วมัน
อันนี้ เสียแหลม ฝั่งนี้เป็นเสียแหลมนะครับสองท่านสองสไตล์ นำโดยแม่ทัพนะฮะ
ไม่ได้ครับ
ขอบคุณครับพลังรักพลังเงียบ
ตอนนี้มันก็40 เมตรอันนี้ก็
นำโดยแม่ทัพนะฮะ คุณจิรวรรณพงษ์พิชิตกุลเจ้าของโรงงานเด้
40 เมตรไปถึงทางข้างโค้งเลยครับ
นี่ คิดเบิ้งว่าขันมีเจ้านายขยันปานนี้ลูกน้องสิอยู่ยังไดเอา แดนหูลูปซุ่มนี่เห็นปะ นี่ดูสภาพครับ ไม่กลัวฝ้า <laughs> ไม่กลัวแดด นี่ครับแม่ทัพ คุณจิรวรรณพงษ์พิชิตกุลนะครับ เจ้าของโรงงานมาเอง
ร่องฝั่งนี้ร่องฝั่งนี้มันแถวมันกว้าง
นี่ครับไม่ใส่เสื้อแขนยาว ใส่แต่หมวกก็คือ นี่เพื่อชาวอันนี้มันเป็นแดน
ส่วนว่าของพี่แหลมเนี่ยน่าจะลงคู่40 30 40อันนี้ลงคู่
เบิ่งเอาครับเจ้าของโรงงานยังสำนีเนาะ ของแท้ แล้วผมจะอยู่ยังไงครับ แล้วข่อยก็ต้อง ทำนี้ปกติใส่หมวกไม่ค่อยได้ครับ อ้อยยอดครับผม นี่ทีมงานครับท่านรองผู้การก็มานะครับ เราจะไปสรุปกัน เมื่อคืนนี้ก็
กินสองกองไงพี่
สู้สู้ทาเคชิ อันนี้คือทำอะไร ดูความเขียว
ดูหนอครับ
ความยาวหนอ
ดูประชากรอ้อยค่ะ
ประชากร
13 14นับ
ประชากรอ้อยนี่
เฉพาะที่มันจะเป็นลำ
ต้องไปแจ้งเกิดไหม
ไม่ต้องแจ้งเกิดครับเกิดได้ตามสบายแต่ว่า ไม่รู้มันจะรอดไปถึง
อ๋อ
เข้าโรงงานเท่าไหร่ประมาณ
อันนี้ก็ไม่รู้จะรอดได้ถึงได้จะมีโอกาสได้ใช้ความแก่ไหมคะ
อันนี้ก็ไม่รู้ว่าจะรอดตอนไหน
ก็ไอความเป็นความตาย
นี่อวบนะฮะอันนี้อวบมากนะฮะอวบใหญ่
เท่ากันค่ะ
อวบ
อวบใหญ่เป็นป่องเป็นป่องอยู่นี่
ใหญ่ วันนี้ก็นพรัตน์กลกวยสระกราวนะ
แค่ดูใบก็ต่างกันแล้วนี่
สีใบมันต่าง
เหมือนกัน
เอาให้ฟังไหนเอา
แต่
ให้ฝั่งไหนฝั่งซ้ายหรือฝั่งขวา
ผมไปฝั่งนี้ครับ
ให้ฝั่งนี้บิ๊กครอส
ฝั่งซ้าย ฝั่งซ้าย
ปลูกพร้อมกันไหม
ต่างกัน10 วัน 10 วันต่างกัน10 วันครับ
มีผลไหม10 วัน
อยากได้หลาย10 วัน10 วันน่าจะไม่มีผลแต่ว่าที่มีผลก็คือ ระยะร่องเอ้ยความกว้างของร่อง
ไม่ตอนนี้ที่มีผลมีแต่บักม่วงได้ตอนนี้ อ้อยไม่มีผลแล้ว
แต่ว่าบอแมนบักม่วงกับล่วงได้เลยพี่
อ้าว
บอกจังสีป่ะ
อ้าว
เป็นตาบอกน้ำเลยพี่
ว่าสะได้น้อม
ครับแต่หมูชะมวงอร่อยมากครับ
อามุย อันนี้สระเนี่ย
คำโคมนะ
ฮะอามุยพูดงี้อนอมว่าไง
อามุยสระเยี่ยงสระยืด
เออมันพูดอย่างนี้บอกไม่มะม่วงก็ร่วงได้อะ
มะม่วงกระร่วงได้แต่หมูชะมวงอร่อยมากครับ
ไม่ หมูชะมวงสะเดยหมูชน
หมูชะมวง
อามุยความน่ารัก รักใจเอง
อามุยเยเจขเมบาน
ความเหมือนความ
เยบันเต็งตุ้ย
ฮะ
เต็งตุ้ย
ตุ้ย ตุ้ย
เจ็บนะอามุยจะยืดเฮวนะ
ไม่ได้เขาไม่ได้เรียกว่าเฮลเขาเรียกว่าเคลียน
เขาเรียนเนี่ย
เคลียน
ไม่ใช่นี่เองไปเรียน
มันจะคนละระดับกับเฮล
ครับผมดู YouTube มาพี่
เอง เรียนมาจาก YouTube ไหม
ใช่ดูจาก YouTube เหมือนกันพี่
ต้องใช้คำว่า
แสดง
เห็นเขาบอกเคลียนผมก็ไม่รู้แปลว่าอะไรเคลียน
เคลียน
เครียน
ครับ
นี่
ต้องถามเจ้าของภาษานะครับเจ้าของภาษาฝั่งนู้นเลย
มาแล้วมาแล้วนะ
เฮ้ยมาสู้ขีดเจริญด้วยความคลั่ง
เจ็บพลอย
เขาบอกมันความคือตะลื้อจ้ะ
คุยภาษาอะไรกันวะ
ความคลั่ง
โอ้แปลหน่อย
ตะลื้อไม่แต่พลังหน่อย
เออ
สรุปแล้วนี่คนว่าอะไรนะเมื่อกี้เนี่ย
ได้เข้าเรื่อยๆนี่น้องพลอยนะผู้บริหารใหม่ไฟแรง
ค่ะ
อันนี้มันดันพลังมาอย่างของขวาง นี่
เอา
นี่ขวา
เองก็ไปเรียนภาษาอังกฤษมาจากกับเขานะ
อะไรนี่
เออ
อันนี้ต่างพลังต่างควะ
เองก็เรียนจาก YouTube มันเหมือนกันนี่
เรียน YouTube ค่ะ
โอ้คล่อง
ว่าค่อยเป็นบันไดดอกค่ะอาจารย์นี่เขาเรียน YouTube มากค่ะ
โอเคแสดง
มาขึ้นว่าสิว่ามาเว้าน้ำน้องๆนี่แหละค่ะก็ได้เรียน YouTube มาขึ้นนี่
อ๋อ
3 ชั่วโมงก็เป็นเลย
เดี๋ยวมันมีอีกภาษาหนึ่งนี่
จ้า
นี่ไง
โน
มาครับ
ฮะ
จีออนบอมอจีออนบอมอ
อันนี้อะไรกล้วย
ใครไปหาหมอ
กุย กุย
ฮะ
ใครไปหาหมอ
แก่ที
ถ้าเรียกสวยเดี๋ยวมันต่อย บึ้น
จีดุง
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 จะด้วย
จะด้วยเหรอ
ตอนนี้ค่ะยังไม่เสร็จงานค่ะ แต่มันรับดุงรับอะไรก็ไม่ได้
สวัสดีพี่เพียรด้วยครับ สวัสดีครับ ก็บรรยากาศนะฮะปิดหีบแล้ว สรุปเราได้เท่าไหร่นะซองรันซอง
2,185,913 ตันค่ะ ปีนี้
ไม่ถึงสองสอง
จุดผไดดอก
ท่องมา
ไปซื้อเหล็กลาง
นะ คุณแม่เจ้าภาพมาแล้ว
เอาของมาแจกกันกินแล้ว
ฮะ เอาของมาแจกกันกิน เห็นแล้ว
เอาพักกันไม่ยังกันนี่ครับ เจ้าของอ้อยนะ มาทางนี้ทางนี้ เจ้าของอ้อย มาไหม ลงชื่อไปลาว
มาทำอะไร
นิดหนึ่งนะเจ้าของอ้อย หายปวดขาเลยว่ากัน
เวทีอยู่ทางนี้ค่ะ เอาวันนี้นักส่งเสริมมาเยี่ยม แปลงของพี่แหลม
บรรยากาศทำงานนะครับ
นะ
แม่ทัพ
เป็นที่ไว้วางใจแล้วก็คือ อยากจะมาดูงานก็คือ
นี่ท่านกงสุลเชื่อ
กำลังใจเจ้าของเนี่ยแมนให้กำลังใจชาวไร่
พี่โน่ คนดังในวงการเนี่ย
ของตัวเองใช่ไหมนักส่งเสริม มาเพื่อที่จะเฮ้ยอ้อยงามมันมีนะเว้ย
สร้างกำลังใจ
เขาเลยมาอยากจะรู้ว่า เอ๊ะ ทำยังไงเนี่ยอ้อยมันยังงามทุกแปลงในเขต และทำไมบางแปลงมันงามบางแปลงมันไม่งาม อะไรคือปัญหาจริง ๆ เลยของชาวไร่เพราะนักส่งเสริมก็มัวแต่
คู่หูไหวไหมเนี่ย
เบิกนู่นเบิกนี่เบิกนั่น
กูผมนะครับการกล้าพาเที่ยวนะ
ทำไมบางแปลงมันไม่
รอทริปต่อไป
สภาพมัน
ไม่เหมือนไม่งามเหมือนกันหมดนะเนี่ยคือปัญหาที่นักส่งเสริมจะได้เข้าไปจัดการให้แปลงทุกแปลงมันงามพอมันงามทุกแปลงเราก็ไม่ต้องไปหาอ้อยมาเพิ่ม นะคะเอาแค่อ้อยในพื้นที่ของเราเนี่ย
ได้อยู่อำเภอ ตอนนี้มันขึ้นอำเภออะไรวะสตึกนะ
มั่นคง
สตึกครับ ตำบลดอนมนครับ
เรียนเชิญนะคะ พี่แหลมแล้วก็พี่คอนคนของเราค่ะ คนเก่งของเราตบมืออันดังๆหน่อยดังๆหน่อย
ครับก็สวัสดีคุณนายนะครับผมผู้การพี่โน่แล้วก็ทีมส่งเสริมทุกท่านนะครับกับพ่อยนะครับ กับแก้ไม้ของเรา
เจ้าแก่ไหม
ก็ เรื่องเฮ็ดอ้อยเนาะที่ท่านผู้นายเพิ่นให้คำถามมาว่า เป็นหยังมันคือบ่งามทุกกันเหมือนกันทุกแปลงนะครับอยู่เขตผมก็มีผมก็พยายามแนะนำ
ไม่ใส่เสื้อแขนยาว
บางคนนี่ผมบอก
ของแท้
มันขึ้นเราได้อ้อยตอ เพิ่นว่าจะท่านใส่ปุ๋ยของหัวหน้าให้ผลมากก่อนเพิ่นว่าผมก็เลยไป เฮ็ดของผมผมก็เห็นแถวปุ๊บนี่ผมเฮ็ดเลยฝังของผมเลยแล้วก็ให้เขาเบิ่งว่า มันสิแตกต่างกันกับแปลงข้างๆของลูกกลุ่ม ก็พยายามแต่ที่สำคัญว่ามันบ่คือกันทุกแปลงก็คือ เปลี่ยนความคิดเขาวันได้ครับก็ค่อยๆเฮ็ดให้เขาเห็นภาพเห็น พอสมมุติจังผมเฮ็ดจังซี่นักส่งเสริมก็สิเข้าไปบอกอีกแน่จักหน่อยเดี๋ยวผมไปบอกหลายเขาสิว่าผม สิคุยให้เฮ็ดย่องแต่เจ้าของให้อยากให้มาจ้างรถผมจังซี่นะเพราะว่าการเฮ็ดเครื่องมือไงมันก็ต่างนะครับ มันมีส่วนนะครับ ผมสิเฮ็ดให้เขาเบิ่ง แล้วก็นักส่งเสริมก็เข้าไปสมทบอีกว่าเอาเห็นว่าตัวอย่างของเพิ่นแบบนั่นแบบนี้นะครับ ผมว่ามันก็สิ เฮ็ดให้เขาเห็นแหละครับผมว่ามันสิเปลี่ยนความคิดเขาได้เร็วขึ้นนะครับ เอาเท่านี้ก่อนครับ
เฮ็ดจังไดคือบ่บอกเลย
ก็เฮ็ดตามสูตรตามเวลานั่นแหละ
กระซ้ำนี่แหละครับ
จำเนี่ย
ไม่สองแปลงเนี่ยคนละสูตรอยู่แล้วล่ะ
สูตรเดียวกันแต่ผมใส่ปุ๋ยก่อน
สูตรเดียวกันอันนั้นปลูกก่อนประมาณ10 มื้อปลูกหลัง อันนั้นมันเขียวก่อนเพราะว่าเพิ่นนี่โดนเพิ่นบินโดนเพิ่นก็บินสองรอบ
คือความ
อานิสงส์นำ
อันนี้ความแตกต่างเนาะ
อานิสงส์นำสองรอบเพิ่นก็คิดเอาเงินอยู่ดอกแต่ว่าท่านให้เพิ่นเพราะว่าเพิ่นต้องไปเก็บเงินอยู่ที่ลาว
มื้อใดนี่
คุณนครครับ
สองแปลงนี่ตู้ปลูกเดียวกันตู้ปลูกสองมันทำกันบ่
เท่ากันครับเม็ด 70เม็ด60เม็ด70ตู้เดียวกันครับตู้เดียวกันมารุ่นเดียวกันครับ
ตู้เดียวกันครับ
ร่อง40
แต่ว่าผมเฮ็ดตู้บีบเขาทางละหาเส้น
พอบีบเข้ามาตอน
ของเสียแหลมนี่หัว30แบบ บ่ได้เฮ็ดดัง ผมเอาไอ้เฮ็ด
ลองคู่30เซน
ร่องคู่30แต่เฮ็ดต้องบีบน้ำนะ
คือแถวอ้อยของผม
40บีบข้างละ5
ครับแต่ว่าหัวปลูกอันเดียวกันบัดนี้พื้นที่ว่างของผมผมคิดว่ามันสิหลายเนี่ยย่ำตัดมันสิตัดง่ายมันสิเก็บดีคิดว่า
ตอนดูแลเขาเป็นอ้อยต่อมากกันแม่นร่อง30ดูแลง่ายกว่าครับ ดูแลง่ายคือเครื่องปาดข้างกอนี่ก็ เดี๋ยวนี้คนนครก็มาใส่เครื่องปาดข้างกอนกันน้ำกันเบิดนะครับตัวนี้สิเป็นฝังปุ๋ยง่าย
แข้งไปหลายๆแบบ
เบิ่งงานมาหลายๆหม่องก็เอามาประยุกต์ใส่เอาครับ
ได้แบบพี่น้อง
บ่แม่นว่าไปเบิ่งแล้วก็บ่มาประยุกต์ใส่มันก็ คือเก่า งานไหนเจ้าแม่อุ๊ย
เดี๋ยวผมเป็นผู้ชม เดี๋ยวถามหน่อยถ้าอย่างนั้นถามหน่อยอย่างเขาไม่เชื่อเนี่ย แม้เราจะว่าเขาบอกว่าอยากเชื่อเขาเนี่ยในฐานะ ที่เป็นฝ่ายไล่เขาไปเนี่ยครับมุมมองของชาวไร่เฮ็ดจังไดจังเขาสิเชื่อเร็ว
เห็นภาพ เห็นภาพครับ
เห็นภาพแม่นบ่
ครับ
เฮ็ดจังไดจังสิฮู้ว่าเพิ่นนี่ สิเชื่อเฮาก็คือสร้างภาพ
สร้างแปลงเฮ็ดกับแปลงบ่เฮ็ดให้เขาเบิ่ง ชี้ให้เขาเห็นเลยว่าแปลงนี้เพิ่นเฮ็ดแบบนั้นแปลงนี้เพิ่นเฮ็ดแบบนี้เขาสิเห็นจังไดมันก็ต่างกันได้เห็นบ่คือผมจะแหลมว่าผมปลูกก่อน10มื้อแล้วผมก็ใส่ปุ๋ยก่อนประมาณ10มื้อคือกันครับมันก็ คิดว่ามันก็ต่างกันเลย ครับ แต่ว่าขั้นตอนการเตรียมดินก็คือกันเตรียมคือกันครับผมกับเสี่ยแหลมร่วมเฮ็ดครับ
อันนั้นถ้าชาวไร่เขาไม่เห็นเหรอ
เห็นว่าชาวไร่ทั้งทางอ่ะ
แค่ว่าเขาเฮ็ดคือเฮาบ่ได้แข็งมันอาจสิ บ่เหมาะสมว่าเหี้ยนะ คนที่เหมาะสมคิดไปขึ้นไปเข้ามาเบิ่งหลายผมก็สอนทุกเจ้าเพราะได้ทุกเจ้า
เขาเห็นแล้วเขาก็ต้องอยากได้แหละครับ ผมก็บอกแน่นักส่งเสริมก็บอกแน่นี่จังยุคเขตผมนี่ผมก็ว่า ผมก็เอื้อนมาเบิ่งแล้วเนี่ยผมสิเอาเครื่องมือหยังไปลงเฮ็ดของผมนี่ก็ว่ามาเบิ่งผมก็มีสองแบบให้เบิ่งผ้ากอกับ ฝังปุ๋ยนี่ผมก็เฮ็ดให้เขาเบิ่งใส่ยาพร้อม เขาก็บ่เฮ็ดดอกเขาก็ว่าจะเบิ่งของหัวหน้าก่อนเขาก็ว่าจังซี่นะครับ
เบิ่งมันจักปีหรอ
เขาก็เริ่มเฮ็ดตามอยู่ครับ เปลี่ยนแต่จะเปลี่ยนไปเรื่อยๆ
เครื่องที่ฝังปุ๋ยได้ดีมันก็มีแต่เครื่องรุ่นคนมีเครื่องมือใหญ่เลยหมูรถน้อยๆเดี๋ยวนี้ ผมก็ยังพยายามอยากเปลี่ยนความคิดเขาเพราะว่า รถน้อยนี่เวลาเราตัดมันตกลงร่องครับนี่ครับ เวลาฝังมันเป็นโกนกลางนะมันโกนกลางลงแห้ง เวลาตัดนี่ไปสังเกตบางอ้อยพวกผมอ้อยละครเนี่ยสิบ่ใครเฮียเลยครับ คือสิบ่ใครมีล่ำข้างไปน้ำสิคือเก็บแปนแม่เลยนะอันของชาวไร่ที่เขาเอาเครื่องมือขาเดียว คือล่องคู่อันนี้น้อยแคบๆหมูห่างกัน10อันนั้นอ้อยตกลงไปนี่ปุ๊บมันเก็บขึ้นบ่เบิดนะครับ ต้องเก็บขึ้นบ่เบิดเลย
คือมันมีร่องในแถวมันบ่เสมอ
แม่น
เกิดรถ
มันเกิดทางมันเกิดกลางเลย แต่เวลาฝังปุ๋ยเครื่องมือที่ฝังอย่างไรมาเบิ่ง
มาเดี๋ยวสัมภาษณ์กัน ของเนาะตะแหลมกับตะคอนเนาะนะครับผู้มีชื่อเสียงโด่งดังเนาะแต่ก่อนก็ปลูกอ้อยไม่งามเนาะนะแต่ก่อนก็ไม่เท่าไหร่ เหมือนชาวบ้านทั่วไปที่ปลูกเนี่ยนะครับนะ จุดเปลี่ยนน่ะที่เรามาถึงทุกวันนี้ สิ่งสำคัญเนี่ยคือมันแนวคิดเนี่ยเรามีแนวคิดยังไงถึงปรับเปลี่ยนตัวเองมาเป็นเถ้าแก่ใหญ่ขนาดนี้ เนาะ เข้าใจไหมเข้าใจคำถามไหม ถ้าไม่เข้าใจโปรแกรมไม่ผ่านนะครับนะฮะ เอาเปลี่ยนยังไงเปลี่ยนแนวคิดยังไงตัวเองเอาแค่ตัวเองก่อนเนี่ยนะครับว่าแต่ก่อนเนี่ยเราก็เป็นชาวไร่ธรรมดาเนี่ยเนาะนะรถตัดก็ยังไม่มีรถ10 ล้อก็ยังไม่มีเนาะนะยังจุดน้อยยังเผาอ้อยยังผลผลิตยังน้อยอยู่อ้อยยังได้ไม่กี่พันตันตอนนี้มาเป็นเกือบหมื่นได้นะ เราคิดปรับเปลี่ยนตัวเองยังไงนะครับนะที่มาเป็นเถ้าแก่ใหญ่แล้วเนี่ย
ครับสำหรับผมก็คือไปดูงานครับ ไปดูงานบ่อยอยู่ ไปดูแล้วก็ไปดูเขา
เห็นหลายที่
ไปเห็นหลายที่
ครับ
พอไปเห็นเราก็เอามาประยุกต์ใช้อันไหนดีเราก็จำมาไว้ อันไหนไม่ดีอันนี้ไม่ดีก็ไม่ต้องทำ เราก็มาเปลี่ยนมันอาจจะดีกว่าเขาตัวนี้แหละครับ คือพอเราเปลี่ยนปุ๊บ อย่างร่องแต่ก่อนก็ไม่เชื่อเขาเหมือนกันใช่ไหมล่ะ ก็ปลูกแต่70 80เพราะว่าเราแบกขึ้นรถ ทีนี้เรามาไปดูงานบ่อยครับ ร่องเขากว้างขึ้นรถตัดมันตัดง่าย
สวัสดีครับคุณอินดี้ครับ
ไม่เสียหายนะครับก็เลยเอาขยับ
สวัสดีคุณฉ่ำด้วยนะครับ
เหมือนเขาเลยให้มันเป็นเม็ด60เมตร70แต่ของโรงงานเม็ด
สวัสดีคุณอานนท์ด้วยนะครับ
80 ยิ่งสวยกว่าของพวกผมอีก ของคุณนายเพราะว่าตัวเม็ด80นี่ รถตัดเวลาไปเบียดนี่ไม่เหยียบเลยนะครับรถล้อหน้ามันจะไม่เหยียบไม่เบียดเลยมันเก็บหมดเก็บเกลี้ยงนะครับ
เนี่ยผมยังทำใจไม่ได้
ไม่ พวกผมบางทีมันดินน้อยเนาะก็เลยลดลงมาสัก5 เซนนี่ ลดลงมาสัก10 เซนอย่างนี้ครับ
ถ้าดินมากกว่านี้จะขยับออกใช่ไหม
ถ้าดินมากกว่านี้เลยน้องพลอยซื้อเมื่อน้องพลอยซื้อแปลงนี้เราจะขยับเป็นเม็ด80ก็ได้
เก่งมาจากไหนแต่เก่งฮะ มาตรงเวลา
ก็เห็นคนหลาย
ฮะเจโกปั๊บ
เอาถ้าบอกนั่นเสริมเนาะเป็นแนวคิดของพูดจากชาวไร่เนี่ยนะครับนะ
สวัสดีครับคุณอัตพลครับ
ถ้าอยากให้คนอื่นเขาเหมือนเราสองคนเนี่ยเหมือนตาแหลมเนี่ยคือปรับเปลี่ยนแนวคิดเนี่ยควรจะไปทำยังไงเขาถึงจะปรับเปลี่ยนคือเมื่อกี้คุยเรื่องการปรับเปลี่ยนเนาะเขาไม่เชื่อเขาอย่างนั้นอย่างนี้นะครับเขาไม่อยากรวยนี่ยังไงมีเทคนิคยังไงเนี่ยจะบอกนั่งเสริมยังไงให้เขาไปพูดกับชาวไร่ให้เขาเนี่ยเป็นเหมือนเราเนี่ยนะเหมือนชาวไร่แนวหน้าเนี่ยนะครับ
อัน ครับตัวนี้ผมก็คิดว่า ต้องไปเปลี่ยนหลายๆคนถ้าเปลี่ยนเฉพาะนักเสริม คงว่าเปลี่ยนไม่ได้หรอกเพราะว่าบางคนนี่ มีอ้อย5 ไร่เนาะ มันบอกรถไถเลยเฮ็ดกูยังห่างแถวว่า เห็นบ่นี่เขาเฮ็ดที่เขาไถเขาปลูกข้าวเดียวอันนี้เขาตัดข้าวเดียวก็เต็มรถก็ได้หลายหลายว่านะแต่มันโมเมนต์เลยครับ บัดนี้หมดเฮ็ดอ้อยที่มาเบิ่งกับผมนี่เนาะ เอ้าอ้อยเจ้านี่คือตัดสองหลอดคือเต็มเหมือนของข่อยเป็นสี่ บัดนี้ความหมายตัวนี้เจ้าเบิ่งลำอ้อยข่อยกับลำอ้อยเจ้าเนี่ยลำอ้อยเจ้าเขาแปลงกลางนี่ซ้ำไม่ลำปอนี่น้อยซ้ำนี่กล้วยของข่อยนี่จะซ้ำนี่ปกติเลยบอกฟังนะเวลาไหลมันไหลแห้งแห้งผิดกันนะครับแต่ว่าคันอยากให้เปลี่ยนความคิดเท่าไหร่นี่ ต้องไปบอกใส่กันล่ะเอาตั้งพวกที่ประสบความสำเร็จแล้วครับนางเสริมเก่งเก่งครับเป็น มาจากโรงเรียนเดียวกันนี่ผมว่าเก่งจากทุกคนเลยแต่บอกเขา
มอครับอีหลาอยู่
เท่าไหร่บ่ยอมรับจะเป็นอะไรเท่าไหร่บ่
อุดรครับ
เออจังไดนักเสริมสอนบ่ได้
ยอมรับผมยอมอย่างเดียวเลยครับ ผู้เก่งอยู่แต่นักเรียนบ่ยอมรับนี่ต้องเสียจังไดเนาะ
เออ
ผมยอมเรื่องเดียวเลยครับ
ก็ครูไม่ให้คะแนนสอบตกเหรอไม่ให้ต้อง
ครับก็
ก็ผ่านทุกคนเวลานั่นก็ คะแนนสอบมานี่ผ่านทุกคนเนาะไม่ได้อย่างว่าเลยนะตกจะเป็นแบบไหนผ่านจะเป็นแบบไหน
เออ
เนาะเกณฑ์เราวัดยังไงเนาะ
พอจบ พอจบแล้วสอบตกทุกคน
เอา ของตะคอนเป็นยังไงของตะคอนเอาคิดว่ายังไง
วิธีปรับเปลี่ยนความคิดชาวไร่บ่ครับ
คือเนี่ยคิดสมมติว่าเราเป็นชาวไร่คนหนึ่งจะให้คนอื่นเหมือนกันเราเนี่ยปรับเปลี่ยนในแนวคิดที่จะพัฒนาตัวเองเนี่ยให้ทำอ้อยได้ผลผลิตสูงเนี่ย เราจะบอกให้หนังสือไปคุยชาวไร่ยังไง ไปทำยังไง
ก็อย่างแรกก็คือผมบอกแหละเบิ่งคนให้เขาเห็นคนที่เขาสำเร็จก่อนล่ะครับ ก็หนึ่งก็ว่าบอกพาไปเบิ่งคนเขาเฮ็ดสำเร็จแล้วก็เจ้าบ่อยากมีอยากรวยคือเขาบ่ก็ว่าไปจังซี่แหล้ว
โอ้เจ้ามันเฒ่าแก่ใหญ่น้อยเจ้าก็เฮ็ดได้ตัวพญายแหลมพญายควันนี่เลย
ตะกี้มันก็
ก็
มันมากัน
ก็บอกอธิบายถึงว่าเขาเฒ่าแก่ใหญ่เขาเป็นหยังคือกล้าเฮ็ดเขาก็สิบ่อยากรวยดิคันว่าลงทุนหลายเราได้น้อย เขาบ่เฮ็ดดอกก็ว่าไปจังซี่แหล้ว ผมก็บอกว่าเป็นหยังก็เฮ็ดดูคันก็เฮ็ดดูเราค่อยได้ซ้ำหมู่เจ้านะก็เจ๊งเราบ่ได้มาเป็นลูกพี่เจ้าดอกผมก็เว้าอยู่แถวเขตผมก็เว้า ก็ซั่นก็บ่ได้เห็นหน้ากันเท่าปานนี้ดอกว่าจังซี่ตัวลงไปเลยบ่มีดอกเฮ็ดหลายเราได้น้อย ผมก็บอกเขา แต่ว่า มันก็ต้อง คอยเว้าไปเรื่อยๆนะครับ ที่สำคัญก็ให้เขาเห็นคนที่สำเร็จไปก่อนแบบนั้นแบบนี้เขาเฮ็ดแบบใดสูตรขั้นตอนแต่ว่า มีแท้ๆล่ะตอบกลับมาว่าแม่นแล้วเจ้าเฮ็ดได้แล้วเครื่องมือทุกสิ่งทุกอย่างของเจ้า ผมก็บอกว่าผมทุกสิ่งทุกอย่างผมก็มีต้นทุนของผมคือกันผมก็ว่าจังซี่ถ้าเฮ็ดดูแล้วมันบ่ได้นั่นผมบ่เฮ็ดดอกผมก็เฮ็ดเที่ยหนึ่งสองเที่ยคือเจ้านี่ล่ะอย่างสมมุติว่าแปลงนี้ผมเฮ็ด เครื่องมือลง ห้าเที่ยห้าครั้งยังค่อยได้ปลูก ผมกันมันบ่คุ้มน่ะผมบ่ลงดอกผมก็สิลงเที่ยเดียวแต่ผ่านเจ็ดปลูกเลยคือมันก็บ่ได้จังซี่นะครับก็เปรียบเทียบให้เขาเบิ่งเอาล่ะครับพยายามว่า ให้เห็นภาพล่ะครับให้เห็นคนที่สำเร็จแล้วก็เห็นแปลงที่มันดี แปลงที่มันครบสูตรกับแปลงที่บ่เฮ็ดตามนี่มันจังไดก็บ่คือกันแล้วก็แล้วกันครับ
บางที่เขาไปพบชาวไร่นี่ผมก็บ่อยากให้คบกลุ่มใหญ่ปานใดจังไปผู้หนึงเนี่ยไปเอาชาวไร่มา10คนนี่ก็ได้คือจะให้มันเป็นบางเทื่อมาในบ้านมาโดยกันเป็นเถียงกันซื่อๆครับ แต่มา10คนนี่เจ้าไป10คนเลยเว้ามันสิยอมรับ
เอาที่ห้าคน
ก็ได้แบบว่ากลุ่มเป็นกลุ่มนะครับกลุ่มบางที่เขาเข้ากลุ่มหาคน10คนกันกลุ่มใดมันหัวแข็งแน่ก็เอามาจังหา ให้มัน
เดี๋ยว
มีดีเลยครับเท่าไหร่
หัวแข็งนี่เอามาแต่หัวแข็งแม่นบ่
ครับ หัวแข็ง
หามีหัวอ่อนมานำ
ครับ
เอาจังสั้นแม่นบ่
ครับครับ
ไม่แข็งอีหลี
เอายังไงก็แล้วแต่
แข็งอีหลี
เอาให้คุณคุมเอาให้คุมได้
สรุปก็คือหนึ่งไปสั่ง
โอเคครับพี่น้อง
เขาเรียกว่า
เอาสำนีก่อนเนาะ
จนเขามั่นใจ
ครับ
โดย
แล้วค่อยเจอกันนะครับ
มื้อนี้ไปบ้านนี่ก็ที่หาคนที่
วิธีไหนก็ได้ที่เขาอยาก